ถ้าเธอรู้สักวันว่าเงาที่เห็นไม่ใช่
ไอ้สิทธิ์ มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้กิจ ข้ามีอะไรให้เองดูอ่ะ ตอนนี้มันแพร่ไปทั้งกระทรวงแล้วว่ะ
ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยไร ก็ไม่ต้องรับรู้ถึงฉันแล้วฉันเป็นยังไง รู้ไปก็เท่านั้น
งานเข้าแล้วเว้ย เฮ้ย ไม่ทันแล้วต้องรีบไปบอกคุณแจงละ นี่คุณแจง รีบแจ้งด่วนเลยนะ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 25 พยเนี่ย ชวนทุกคนมาทำสะเปาธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง แล้วอย่าลืมบอกเมียผมด้วย
แกเหล่ผัวฉันอยู่เหรอ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이.